เจ้าของร้าน มาทางด้านหลัง แล้วก็ใช้วิธีการกอด กอดก็คือกอดตรงช่วงไหล่ช่วงคอประมาณนี้ เหมือนแฟนที่กอดทางข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาหน้ามาวางไว้ตรงบ่า แล้วถามว่าทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือด้วยความที่เราตกใจ ก็เลยแบบ เหมือน ไอ้นี่เขาอะค่ะ กระทุ้งกระทุ้งที่ตัวเขา เขาก็เลยออกออกจากเราไป คือว่าวันนั้นมันมันเริ่มรู้สึกมาขนาดนี้แล้ว ถ้าต่อไปเราเก็บร้านอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย จะเจอหนักกว่านี้ไหม เพราะว่าเวลาเก็บร้านทีเนี่ยคือมันก็ดึก
ความพยายามในการคุกคามทางเพศของนายจ้างทุกครั้งที่มีโอกาสเป็นสาเหตุสำคัญให้หญิงสาวซึ่งตกเป็นผู้ถูกกระทำรายนี้
เรา
ตัดสินใจลาออกจากงาน
ไม่คิดอะไรไง เราคิดว่า
เพื่อป้องกันไม่ให้เธอถูกคุกคามไปมากกว่านี้
เขาเป็น ดูแลลูกน้องดี
เธอยอมรับว่าพฤติกรรมและท่าทีของนายจ้างที่มีพฤติกรรมทั้งการใช้สายตาวาจาและการสัมผัสทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและมีผลต่อประสิทธิภาพของงาน
คือว่าวันนั้นมันมันเริ่มรู้สึก มาขนาดนี้แล้ว ถ้าต่อไป เราเก็บร้าน เขารอที่จะฉวยโอกาสเราตอนตอนเราอยู่คนเดียว พอพอแบบถ้าอยู่กับน้องๆเนี้ยเขาจะไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่เขาจะทำแค่ อย่างที่บอกคืออาจจะมีจับแขนบ้าง กอดไหล่กอดคอบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เล่นหัว บางคนเขาอาจจะแบบแค่นี้เองอะไรเงี้ย แต่บางทีมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่อาจจะทำไปอย่างอื่น
กรณีของผู้ถูกคุกคามรายนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศหรือการคุกคามทางเพศในที่ทำงานซึ่งนายเจเด็ด ชาววิไลผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมองว่าการล่วงละเมิดทางเพศถือเป็นปัญหาที่ซับซ้อนเพราะคู่กรณีส่วนใหญ่เกิดขึ้นระหว่างเจ้านายกับลูกน้องทำให้หลายครั้งผู้ถูกกระทำยอมปล่อยผ่านและไม่กล้าเอาผิดกับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเหนือกว่าจนนำมาสู่การล่วงละเมิดทางเพศที่รุนแรงขึ้น
ถ้าเกิดเป็นกรณีข่มขืนเนี่ยคนก็จะออกมาร้องทุกข์เพราะมันมันเป็นกรณีข่มขืนก็มันเป็นการทำร้ายทางร่างกายที่ชัดเจนที่สุดใช่ไหมฮะแต่กรณีคุกคามทางเพศเนี่ยใช้สายตาใช้วาจาหรือแม้กระทั่ง ใช้ ร่างกายสัมผัสเนี่ยคนจะไม่ค่อยเข้ามาร้องเรียนเพราะทุกคนคิดว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่คือผู้หญิงถูกบอกว่าเออเรื่องนี้ไม่เป็นไรหรอกยอมไปเถอะเพราะว่าคนที่ทำเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเขาผมคิดว่าดีกรีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคุกคามเนี่ยจากตรงนี้นำไปสู่การข่มขืนเลยหมายความว่าผู้หญิงเขาเขาก็มองว่าผู้หญิงไม่กล้าที่จะออกมาเรียกร้องสิทธิ์ใช่ไหมฮะมันก็นำมาสู่หลายคนเนี่ยถึงขั้นว่าเอ้ย ผู้หญิงไม่ยอมไม่เป็นไรกูข่มขืนมีการเราเคยมีสถิติที่เจอการข่มขืนในที่ทำงานมีด้วยนะครับ
เมื่อสถานที่ทำงานกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศขณะที่ความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างเจ้านายกับลูกน้องเป็นอุปสรรคสำคัญต่อกลไกในการแก้ไขปัญหานายจเด็จจึงมองว่าภาครัฐควรออกแบบกฎหมายให้มีความคุ้มครองต่อผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศและมีบทลงโทษที่เด็ดขาดมากขึ้น
มันก็จะมีการคุ้มครองซึ่งมันจะไม่ใช่โทษแค่ปรับ มันจะมีโทษถึงขั้นว่าอยู่ในช่วงการคุมประพฤติหรือมีการจำคุกระดับหนึ่งเพื่อปรับพฤติกรรมคุณอะไรเงี้ย เพื่ออย่างน้อยให้คุณรู้ว่ามันมีโทษนะไม่ใช่ว่าพออนาจารทำแบบนี้ห้าร้อยเสร็จแล้วก็จบอะไรเงี้ยผมว่านี่โทษแบบนี้มันทำให้ผู้คนที่กระทำเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความผิดอะไรมาก
สำหรับกลไกในการแก้ไขปัญหาการคุกคามในสถานที่ทำงานขณะนี้สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวหรือสคได้ออกมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศในที่ทำงานเจ็ดข้อเพื่อเป็นแนวทางในการป้องปรามและแก้ไขไม่ให้สถานที่ทำงานกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการล่วงละเมิดทางเพศ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน